ไปค่ะ เล่นคอนเทนต์อีกแล้วค่ะวันนี้ เมื่อวานเราเล่น อ่ะ ไม่ตกค่ะ เมื่อวานเราเล่นเท่าไหร่นะสิบแปดคูณสิบแปดเนาะ ถือว่าคุ้มไม่คุ้มไม่รู้แหละ ก็นี่แหละ ก็มาดูเนาะสิบคูณสิบก็พอเนาะ เป็นไง ก็ยังแตกอยู่นะ นั่นไง โอเคสิบช่องหนึ่งค่ะมาฟับ อือหือคราวนี้ bet สิบนะ bet สิบนะ มาช้าแต่มาชัวร์ก็โอเคค่ะอีดอก แต่ถ้าไม่มาช้าแล้วไม่มาเลยเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่เลิศนะแปะนะ ไม่เอาเด้อ อ้าว แบบนี้ไม่มาแล้วค่ะ อีเวน อ้าวสองหมุนสามหมุนค่ะสุดท้ายค่ะ โอเค ลูกเจ ยังเบาอยู่ค่ะอีดอก อือหือสองหมุนสุดท้ายค่ะ K J D V D ค่ะ คิวต่อเนื่องลูกสิบมี Y เชื่อมแบบนี้ ถึงไหม โอ้โห เลิศค่ะ ถึงค่ะ อืมหกร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ อ่ะ หมุนสุดท้ายค่ะ ถือว่ายังได้กำไรอยู่เนาะ นิดหน่อยก็เป็นกำไรค่ะอีดอก โอเคค่ะ เค ดอกนี้หกร้อยเก้าร้อยหกสิบโอ้ย เลิศค่ะ มาเป็นชุดค่ะ โอเค เป็นยังไงล่ะคะสิบคูณสิบค่ะ ไม่ต้องไปสิบอ่าสิบแปดคูณสิบแปดเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ โอเค ถือว่าเป็นมาเล่นให้สมาชิกดูเนาะ ก็ที่มาคอมเมนต์เจ๊บอกว่าขอทุนห้าร้อยแล้วก็เล่นสิบคูณสิบนะคือเจ๊ว่าโอเคอยู่นะ เออ